เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ อันนี้ปีไหนนะป๋าศูนย์สามหรือศูนย์สี่
สาม
ศูนย์สามใช่ไหม สภาพเดิมๆดำๆเลยครับ ขออภัยนะครับมือใหม่หัดไลฟ์ นี่ครับขอบข้าง แท้ดูง่ายครับพระสภาพเดิมๆไม่ผ่านการใช้ องค์นี้เก็บ เก็บเก่าเก็บนาน เก็บออกจากหิ้งเก็บออกจากเซฟ โชว์ครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ปล่อยนะครับพระองค์นี้โชว์ พระไม่ผ่านการใช้สภาพเดิมๆ ส่วนราคา
สู้เต็มที่
ถ้ามีคนสู้ก็มาคุยกันครับ แท้ ดูง่าย ขอบข้างครับ สภาพเดิมๆครับ เส้นผมลาย ไอ้ลายผมหลวงปู่ทิมยังเป็นเส้น ไม่ผ่านการใช้เลยครับ เป็นองค์ถือว่าเป็นองค์แชมป์เลยครับลงดำยังเดิมๆเลยครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมครับจะมีพระ เกจิสายต่างๆสายใต้หรือว่าสายภาคอีสานมาให้ชมครับสวัสดีครับ